คุณอยู่ได้นานที่สุดเท่าไหร่โดยไม่ต้องดูโทรศัพท์หรือดูนาฬิกาเพื่อดูเวลา สถิติส่วนตัวของผมคือ สิบสาม นาที แต่มีคนบางคนใช้ชีวิตโดยไม่รู้เวลาได้นานถึง หกสิบสาม วัน ในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ชายชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อมิเชล ซิเฟอร์ ถอดนาฬิกาออกแล้วลงไปในถ้ำแห่งหนึ่งในเทือกเขาเอลป์ของฝรั่งเศส ชายวัย ยี่สิบสาม ปีในขณะนั้นใช้ชีวิตอยู่ สองถึงสาม เดือนในถ้ำที่โดดเดี่ยวและไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย และนั่นทำให้เขาได้เป็นผู้ก่อตั้งสาขาวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าโครโนไบโอโลยี หรือนาฬิกาชีวภาพโดยบังเอิญ แผนเดิมของมิเชลคือศึกษาธารน้ำแข็งใต้ดินที่เขาค้นพบก่อนหน้านี้ เขาอยากใช้เวลา สิบห้า วันใต้ดิน แต่คิดว่าคงไม่พอที่จะค้นคว้าอย่างจริงจัง จึงตัดสินใจอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สอง เดือนในความมืด มันไม่ใช่การพักผ่อนที่สบายนัก เพราะเท้าของเขาเปียกตลอดเวลา และอุณหภูมิร่างกายของเขาก็ต่ำกว่าปกติมาก เขาใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ คิดถึงอนาคต และศึกษาสิ่งแวดล้อมรอบตัว เขายังนอนหลับสบายและกินเมื่อรู้สึกอยากกิน มีทีมงานรออยู่ที่ปากถ้ำ พวกเขาตกลงกันว่านักวิทยาศาสตร์จะแจ้งให้พวกเขารู้เมื่อเขาตื่น กินข้าว และก่อนเข้านอน ทีมไม่ได้รับอนุญาตให้ติดต่อเขา แต่แค่บันทึกเวลาที่เขาส่งสัญญาณเพื่อให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย มีสุขภาพดี และติดตามวงจรชีวิตของเขา ซิฟเฟอร์ยังแจ้งชีพจรของเขาและนับจาก หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งหลักต่อวินาที และนั่นคือวิธีที่พวกเขาพบว่าการรับรู้เวลาของเขานั้นคลาดเคลื่อนอย่างมาก เขาใช้เวลา ห้า นาทีในการทำภารกิจนั้นให้เสร็จแทนที่จะเป็น สอง นาทีตามปกติ เมื่อทีมงานบอกเขาว่าถึงเวลาต้องออกจากถ้ำแล้ว เขาแน่ใจว่าตอนนั้นเป็นเดือนสิงหาคม แต่ที่จริงตอนนั้นเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนแล้ว ซิฟเฟอร์คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการขาดแสงไปเกือบหมด เขามีแค่หลอดไฟเล็กๆดวงหนึ่งในถ้ำเท่านั้น มันรู้สึกเหมือนเป็นวันอันยาวนานสำหรับเขา และเขาจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรเมื่อวานหรือสองวันก่อน ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของการทดลองของเขาคือการพิสูจน์ว่ามนุษย์ก็มีนาฬิกาภายในร่างกายเช่นเดียวกับสัตว์ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรอบกลางวันและกลางคืน ซิฟเฟอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขายังได้ออกสำรวจหลายสิบครั้งเพื่อใช้เวลาอยู่ในถ้ำ สิบ ปีต่อมา เขาก็ได้เริ่มการทดลองเป็นเวลา หก เดือนในเท็กซัส ทั้งหมดนี้ช่วยให้เขาค้นพบว่าเมื่อผู้คนไม่มีสัญญาณบอกเวลา พวกเขาจะเปลี่ยนไปใช้รอบเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบที่เราคุ้นเคยกันดี จะเป็นกิจกรรม สามสิบหก ชั่วโมง นอนหลับ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง นาซาใช้ผลการทดลองของเขาเพื่อช่วยเหลือนักบินอวกาศที่มีปัญหาด้านความจำระยะสั้น หลังถูกกักตัวมาระยะหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หญิงสาวชาวสเปนคนหนึ่งทำลายสถิติถ้ำของซิฟเฟอร์ได้สำเร็จ Beatriz Flamini ใช้เวลา ห้าร้อย วันในถ้ำนอกเมืองกรานาดาโดยแทบจะไม่ติดต่อกับใครในโลกเลย เธอยืนกรานว่าเจ้าหน้าที่สนับสนุนจะไม่แจ้งข่าวคราวใดๆให้เธอรู้ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวของเธอก็ตาม แนวคิดของการทดลองนี้คือการทดสอบขีดจำกัดของตัวเอง และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าการอยู่ในสภาวะสุดโต่งเช่นนี้ส่งผลต่อจิตใจและร่างกายของมนุษย์ยังไงบ้าง ในระหว่างการทดลองที่เรียกว่า Time Cave ฟลามินีได้รับอาหารจากจุดรับอาหาร และส่งวิดีโอ โกโปร ของตัวเองให้กับทีมสนับสนุน พวกเขาตรวจสอบคลิปเพื่อให้แน่ใจว่าเธอสบายดีทั้งร่างกายและจิตใจ ฟลามินีใช้เวลาไปกับการออกกำลังกาย อ่านหนังสือ วาดรูป ทอผ้า และทำอาหาร เธอไม่ได้อาบน้ำ แต่ทีมสนับสนุนจะเอาของเสียของเธอออกไปทุกๆ ห้า วัน ถึงจุดหนึ่ง แมลงวันก็มากันเต็มถ้ำ แต่ฟลามินีก็ยังกล้าหาญและทำการทดลองต่อไป เมื่อถึงวันที่ สามร้อย เธอต้องออกจากถ้ำและต้องกักตัวอยู่ในเต็นท์เป็นเวลาประมาณ แปด วัน เนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิค เมื่อเวลาผ่านไป ห้าร้อย วัน เจ้าหน้าที่สนับสนุนพบว่าฟลามินีกำลังนอนหลับอยู่ เธอไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน และบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนตีสี่ตลอดเวลา เธอไม่อยากออกไปเพราะยังอ่านหนังสือไม่จบ แม้ว่าเธอจะเริ่มได้ยินสิ่งที่ไม่จริง และอยากกินไก่ย่างมาก แต่นักกีฬาเอ็กซ์ตรีมคนนี้ไม่เคยคิดที่จะออกจาก Time Cave เร็วกว่าที่วางแผนไว้ด้วยซ้ำ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยหลายแห่งในสเปนจะวิเคราะห์ข้อมูลจากการทดลองที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้ นาฬิกาชีวภาพที่ซับซ้อนควบคุมชีวิตของเรา ตั้งแต่กระบวนการเล็กๆ ในระดับเซลล์ ไปจนถึงการทำงานของร่างกายทั้งหมด จังหวะเหล่านี้ควบคุมด้านต่างๆของสรีรวิทยาของคุณ รวมถึงรูปแบบการนอนหลับ อุณหภูมิร่างกาย ความสมดุลของฮอร์โมน การเผาผลาญ และกิจกรรมทางหัวใจและหลอดเลือด โรคหลายชนิดจะรุนแรงขึ้นในเวลากลางคืนหรือตอนเช้า การทำงานเป็นกะจะรบกวนสมดุลระหว่างนาฬิกาชีวภาพและเวลาภายนอก นักวิทยาศาสตร์จึงโทษว่าเป็นสาเหตุของโรค อาการเจ็ตแลกเป็นตัวอย่างที่ดีว่านาฬิกาชีวภาพของคุณทำงานผิดปกติ เพราะคุณย้ายไปอยู่ในเขตเวลาอื่น แต่แสง โดยเฉพาะเมื่อคุณได้รับแสงในบางช่วงเวลา ช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพของคุณได้ เมื่อคุณเห็นแสงในช่วงพลบค่ำ แสงจะดันนาฬิกาของคุณไปข้างหน้า และแสงในช่วงค่ำจะดันนาฬิกาของคุณถอยหลังเล็กน้อย ร่างกายของเราต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งวันในการตามเวลาแต่ละชั่วโมงให้ทัน แต่เนื่องจากนาฬิกาชีวภาพตามธรรมชาติของเราเดินประมาณ ยี่สิบสี่จุดสอง ชั่วโมง เราจึงปรับตัวให้เข้ากับวันเวลาที่ยาวนานขึ้นทางตะวันตกได้ง่ายกว่าวันเวลาที่สั้นลงทางตะวันออก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักกีฬาหรือผู้วิจัยจึงรู้สึกเหมือนว่ากำลังอยู่ในห้องกาลเวลา ย้อนกลับไปในยุค เจ็ดสิบ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบกลไกนาฬิกาชีวภาพเป็นครั้งแรกในแมลงวันผลไม้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับยีนที่แตกต่างกัน โดยยีนหนึ่งจะเร่งอีกยีนหนึ่ง จากนั้นก็จะเบรกยีนแรก ทำให้เกิดจังหวะการแกว่ง ในตอนกลางวัน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เซลล์รับแสงจะสั่งส่วนต่างๆของวงจรให้ผ่อนคลาย มีเครือข่ายโมเลกุลและเซลล์ประสาทที่ซับซ้อนมากมายที่คอยดูแลให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างถูกต้อง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีนาฬิกาชีวภาพของตัวเอง โดยมียีนนาฬิกาของตัวเองทำหน้าที่ของมัน นอกจากแสงแล้ว สิ่งอื่นๆ เช่นอุณหภูมิและอาหารยังช่วยปรับนาฬิกาของสิ่งมีชีวิตให้ตรงกับโลกภายนอกอีกด้วย ถ้าคุณรู้สึกอยากผจญภัยและอยากลองไปอยู่สันโดษในถ้ำ ลองไปถ้ำที่ลึกที่สุดบนโลกของเราสิ ถ้ำเวเรฟกินา ถ้ำนี้เพิ่งได้รับชื่อเมื่อต้นปี สองพันสิบแปด และถูกสำรวจทีละขั้นตอน ลึกลงไปเรื่อยๆ การสำรวจถ้ำแห่งนี้ในเทือกเขาคอเคซัสตะวันตกครั้งแรก และเพิ่งมีการสำรวจได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ลึกลงไปเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตรแล้ว เห็นได้ชัดว่าถ้ำแห่งนี้มีอะไรมากกว่านั้นอีกมาก โดยมีทางเข้าเล็กๆที่ดำดิ่งลงไปในหินปูนของเปลือกโลก ทีมสำรวจจากทั่วโลกได้กลับมายังถ้ำแห่งนี้จนกระทั่งในที่สุดก็ไปถึงก้นถ้ำ ถ้ำที่ลึกเป็นอันดับสอง สาม และสี่ของโลกตั้งอยู่ใกล้ๆกัน ซ่อนตัวอยู่ลึกในภูเขาของเทือกเขาอาราบิกะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทือกเขาหินปูนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็ยังไม่มีการสำรวจมากนัก เนื่องจากการเข้าถึงพื้นที่นี้ค่อนข้างยาก โดยเข้าถึงได้เพียง สี่ เดือนต่อปีเท่านั้นเนื่องจากสภาพอากาศ การเดินทางลงไปจนสุดนั้นค่อนข้างยากและใช้เวลาหลายวัน มีน้ำตกใต้น้ำที่มีน้ำเกือบเป็นน้ำแข็ง น้ำท่วม ทางเข้าถูกปิดกั้น และอันตรายอื่นๆที่คาดไม่ถึง ถ้าคุณยังไม่พร้อมสำหรับถ้ำที่ลึกที่สุด คุณก็เลือกถ้ำที่ยาวที่สุดได้ ถ้ำแมมมอธในรัฐเคนตักกี้ มีเขาวงกตหินปูนที่สำรวจไปแล้วกว่า หกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร และยังมีอีกประมาณ เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรที่ยังรอให้สำรวจ ทุกปีมีผู้คนมากกว่าครึ่งล้านมาเยี่ยมชมถ้ำแห่งนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์ คุณเลือกได้ระหว่างเวอร์ชันคลาสสิกกับเวอร์ชันสุดขั้ว เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของถ้ำ หรือเข้าร่วมคอนเสิร์ตภายในผนังหินของถ้ำ นอกจากนี้คุณยังสนุกกับการพบปะสัตว์ป่ากว่าร้อยสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้ด้วย ปลาถ้ำไร้ตาเป็นสายพันธุ์ที่โด่งดังและแปลกประหลาดที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง ปลาชนิดนี้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสงได้โดยการไม่มีตาอีกต่อไป